ก็ เป็นเกมก็ผมคิดว่าเกมมันก็คุณภาพนะครับแต่ว่าเรื่องของความแม่นยำเรื่องของ speed บอลเรื่องของอะไรพวกนี้ อาจจะทรูแบงค็อกชัดเจนมากเรื่องของ transition เข้าไปยิงประตูชัดเจนมากเขาขึ้นไปหายขึ้นไปหายเนี่ยนี่คือคุณภาพของทีมที่ หัวตารางของไทยลีกครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องของคุณภาพผู้เล่น
มองจุด
จุดเปลี่ยนก็คือสมาธิครับ10 นาทีแรกเราเสียสมาธิไป2 ลูกมันก็เลยทำให้น้องๆที่เริ่มที่จะสมาธิเริ่มหายบ้างอะไรบ้างแต่ว่า มันก็เป็นประสบการณ์ครับเพราะว่าทีมเราก็เป็นทีม ที่ไม่ใช่ทีมที่จะตอบพูดถึงว่าจะไปต่อกรกับทีมระดับเนี้ย ก็ต่อกรได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือคุณภาพครับมันคือเกมมันคือเขาเรียกว่าทีมคุณภาพทีมหนึ่งครับทรูแบงค็อก เราก็ต้องไปเช็คเรื่องของอะไรดูว่าเราผิดพลาดอะไรยังไงแล้วก็เราต้องไปดูคู่แข่งด้วยครับว่าเขาเล่นประมาณไหนครับมันต้องเกมต่อเกม
ฝากอะไรถึงแฟนรถม้ามรกตหน่อยครับวันนี้โอ้โหมาเต็มความจุของสนามเลยครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาโอ้มาเยอะมากมาแบบมาช่วยเชียร์ช่วยกันช่วยให้กำลังใจนักบอลแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้อยู่กันแบบนี้นานๆครับเพราะว่าฟุตบอลเราอีกยาวแล้วก็เราต้องการที่จะอยู่รอดในไทยลีกให้ได้ครับเพราะฉะนั้น ฝากกองเชียร์เพื่อกองเชียร์มาให้ กำลังใจทุกๆนัดครับในบ้าน
ขอบคุณโค้ชต้นครับ